สวัสดีครับ หลังจากที่ผมเนี่ยย้ายไปแล้ว ย้ายจากกรุณาสิบหกไร่เนี่ยตัดสินหมดแล้วปีหกนับต่อ เดินทางต่อไปครับ เดินทางไปเก้าไร่ต่อเลย ไปถึงเก้าไร่ยุคนั้นไอ้สองน่าจะครับไอ้แอลไอ้อาร์ต ไปอยู่วัยหนุ่มหมดแล้วไอ้โบ๊ทลังสิตนี่ไปอยู่วัยหนุ่มหมดแล้วไอ้โบ๊ทน่าจะอยู่แดนสองแอลน่าจะอยู่แดนสองนะตอนนั้น เท่าที่ผมจำได้นะ แต่ผมเนี่ยมาอุเบกยุคนั้นสองครับ ผมอยู่ไปได้สองวัน เจ้าหน้าที่ประกาศชื่อเลยย้ายบอกเดี๋ยวมึงไปคลองด่าน เพราะเจ้าหน้าที่กลัวเดือดร้อนไงเคยหนีที่อุเบกขาแล้ว มันบอกเออมึงก็กลัวเดือดร้อนนะนะผมก็เข้าใจเจ้าหน้าที่กลัวเดือดร้อนนะ ผมก็คิดว่ากูก็ได้ไปวัยหนุ่มอีกแล้ว ไม่ได้ไปครับ ขี่วนเข้าไปในซอยลาซานนะครับ แล้วก็วนออกไปชลบุรีต่อเลยไปส่งผมบ้านกรุณาสองก้าวแรกที่ผมเข้าไปนะกรุณาสองอะเจอเจ้าหน้าที่ก่อนเลยแต่เราไม่รู้เป็นเจ้าหน้าที่ เฮ้ยมึงดูดบุหรี่ป่ะดูดครับกำลังเครียดไปอะลงรถไปอะดูดครับไอสัตว์เดี๋ยวกูเตะแม่งเลยกูเจ้าหน้าที่ เราก็เงียบเออไม่พูดอะไรครับ ปากเดือนบอกเอ้ยอย่ามาดื้อที่นี่นะอะไรเงี้ยที่นี่กูใหญ่อ่าเราก็เงียบครับ ไม่พูดอะไรไป เข้าไปอยู่อะไรเจอเพื่อนไอ้โจ๊กเพื่อนเก่าที่หนีที่อุเบกขามาเจอกันที่ชลบุรีรวมตัวกันอีกแล้ว ตีคู่กันอีกแล้ว อ่ารอบนี้ไปปึ้ง โจ๊กจะปล่อยแล้วครับไอ้โจ๊กจะปล่อยแล้ว ก็อยู่ผมก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยโทษผมอะติดแล้ว แล้วบ้านกรุณาสองอะกำแพงมันเตี้ย เด็กไม่อยากจะหนีไม่อยากอะไรหรอกกำแพงมันเตี้ยมันได้ลากลับบ้านได้อะไรเงี้ย แล้วผมก็ วางแผนเฮ้ยมึงโยนของมาให้กูหน่อยดิ โยนยาเส้นทินเนอร์ ทินเนอร์มาเนี่ยบอกเดี๋ยวเที่ยงไอ้โจ๊กออกไปทำงานนอกเดี๋ยวเที่ยงกูมาโยนให้มันพูดอย่างงี้ แล้วพอเที่ยงมันนะกินข้าวผมไม่กินเลยผมออกไปรอของ ผมออกไปรอของเที่ยงมาจริงครับมีดยาวมาเลยเนี่ยยาวเนี่ยเท่าแขนมีดจริงๆไม่ต้องมีเหล็กเหล็กฝนใบพัดลมฝนไม่มีนี่มีดแท้ๆเลยด้ามจับเป็นปลอกแฮนด์เหมือนน็อตกึ่งอะ ปึ้งแล้วก็มีดปังตอ มีดปังตอที่สับไก่ข้าวมันไก่อะครับโยนมาให้ผมผมเอามีดปังตอไปฝังไว้ในแปลงแตงโม ส่วนมีดยาวเนี่ยผมไปซ่อนไว้ในรางไฟผมดึงหลอดไฟยาวออกมา ดึงแล้วมันจะมีไอ้ฝาปิดสี่เหลี่ยมอะมีดมันใส่ได้พอดีเลยผมเก็บไว้ในหลอดไฟในรางหลอดไฟอ่ะ เก็บก็ไม่ยังไม่ได้ใช้งานเอาไว้ใช้ยามจำเป็น ก็ยังไม่ได้ใช้อะไร รอบสองเนี่ยต้นเหตุมันเกิดที่รอบสองเนี่ย ทินเนอร์ผมมา ทินเนอร์ผมมา สองขวดยาเส้นผมมาสองแหนบ ผมก็ว่าเฮียผมไปเก็บไม่ทันไงวันนั้นไปเก็บไม่ทันเก็บได้แค่ยาเส้นสองแนบ ทินเนอร์ผมหาย พอขึ้นขังไปผมมันมันเย็นแล้วนะพอขึ้นขังไปผมก็อยู่ชั้นบน ไอเด็กใต้มีเด็กใต้สามคนนะ เด็กใต้เรายังไม่ต้องออกตัวเลยนะครับผมเอ่ยเด็กใต้มีทั้งดีและไม่ดี แยกแยะเอาครับ คนไม่ดีก็คือไม่ดีคนดีก็คือคนดีเราชัดเจนอยู่แล้ว ของของผมโยนมาเนี่ยคุณเอาไปให้เจ้าหน้าที่ คุณไปให้เพื่อเพื่ออะไรครับ คุณเป็นเด็กเจ้าหน้าที่หรือคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่เองคุณก็เอาไปให้ของของผมเนี่ยทินเนอร์ผมเอามาผมไม่ได้ดมคนเดียวไม่ได้มาขายแจกเด็กในคุกดมหมด ผมก็แจกหมดนี่เอาของผมไปไว้หนุ่มเนี่ยเหลี่ยมไว้หนุ่มบังเกิดเลยกูเสียไม่ได้เช้ามึงต้องแก้แล้วกูไม่ได้ของคืนมันขึ้นมาคุยกับผม ผมบอกว่ามึงเอาของมาคืนกู อยู่ในลูกกรงอะนะผมอยู่ในลูกกรงอยู่ในขังแล้วมันอยู่นอกอะ มันบอกก๊อฟผมเททิ้งไปแล้วผมบอกถ้ากูไม่ได้คืนแต่เช้าเจอกัน ผมพูดคำเด็ดขาดเลยแต่เช้าเจอกันเช้าลงมาจริงๆมันรวมตัวกันสามคนมันไม่เข้ามากินข้าว ไอเด็กใต้สามคนนะรวมตัวกันไม่เข้ามากินข้าว ความโมโหของเราอ่ะผมให้ลูกน้องผมอ่ะไปเอามีดออกมาจากหลอดไฟอ่ะ มีดนะแล้วผมใส่ผ้าขนหนูอ่ะ เอาผ้าขนหนูปิดอย่างเงี้ยปึ้ง ปิดเสร็จเอาผ้าขนหนูคลุมอย่างเงี้ยแล้วเหน็บมีดมาปึ้ง ผมเดินไปห้องดนตรีเลย ผมเดินไปห้องดนตรีเจอโจทย์พอดีเจอพวกมันมันเหมือนรู้ตัว เหมือนรู้ตัวนะผมชักมีดออกเลยปึ้งผมไล่ฟันเลยปึ้งมันวิ่ง วิ่งตีนแตกเลยวิ่งแบบโหละมันกว้างอะนะบ้านกรุณาสองอะสี่สิบกว่าไร่อะ มันวิ่งไปถึงห้องเจ้าหน้าที่แล้วมันก็ล็อกปึ้ง ฟันฟันตอนแรกอะฟันหวงแตกเลยสามคนอะโดนไม่โดนผมไม่รู้หรอกผมฟันมันวิ่งอะนะคนตกใจอะเนาะ วิ่งเสร็จ ผมก็ตามตามถึงหน้าประตูอะ ตามเสร็จเจ้าหน้าที่มาอะไรผมให้ลูกน้องผมมาเอามีดไปซ่อนไม่คืนไม่มอบ ถ้ามอบเดี๋ยวมีปัญหามีปังตอยังอยู่นะครับในแปลงแตงโมยังไม่ได้หยิบออกมา เนี่ยผมก็ไม่มอบ และครูเดนะครูเดก็เคยอยู่อุเบกมามาก่อนนะเขามาขอผม เขาบอกแก มึงเอามีดมามอบแล้วมึงอยากไปไหนมึงบอกกู เดี๋ยวกูจะส่งมึงไป บอกครูผมขอโทษครับเราก็ยกมือไหว้ เอาเอามีดไปมอบครูเดครูเดดีนักเลงดีชัดเจนผมมอบเขาส่งผมจริง ครูเดส่งผมไว้หนุ่มครับ กลับมาปล่อยที่บ้านครับส่งมา อี พี เจ็ดนะเนี่ยย้อนกลับไปนิดนึงก่อน อี พี เจ็ดนะ สมัยผมอยู่เนี่ยผมได้ลากลับบ้าน แล้วผมก็โอ้โหกลับมาเลยสิบวันจากกรุณาสองไปทำตัวดีตอนนั้นยังไม่มีเรื่องยังไม่มีอะไร ทำตัวดีเลยแล้วขากลับเนี่ยได้ลาสิบวันออกมาก็เมาไม้เลยเละเคคะ ได้ลากลับบ้านสิบวันโหตอนนี้เอาเข้าไปเลย เอากัญชาเข้าไปเอายาเส้นเข้าไป เอากัญชาเข้าไปไม่เยอะหรอกครับประมาณขีดหนึ่งและชีวิตผมประจำมันที่อยู่กรุณาสองนะผมนอนอยู่แต่ในป้อม ป้อมเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่มันไม่มีเจ้าหน้าที่มันสี่สิบกว่าไร่ ผมนอนอยู่ในป้อมฟังเครื่องเสียงเนี่ยเป็นวิทยุเนี่ย เอฟ เอ็ม เนี่ยแต่มันเป็นแบบเสียบปลั๊กเนี่ยมีพัดลมตัวหนึ่งมีเสียบปลั๊ก เอฟ เอ็ม ฟังคลื่นเก้าสิบสามคู เอฟ เอ็ม ผมจำได้ตั้งแต่เด็กผมอยู่ชลบุรีเนี่ยผมนอนฟังผมไม่ได้ไปเดินนี่เละเขะขะอะไรผมเล่นกีตาร์อยู่นู่นสัก ผมเป็นอาจารย์สักผมไม่มีใครสอนเป็นมาตั้งแต่วัยหนุ่มจำเขาเอาครับมาฝึกเอาที่เด็ก ไม่เก่งหรอกครับแต่ผมก็สักมาละยี่สิบกว่าปีอะครับ ก็พอเป็นแต่ไม่ค่อยสักให้ใคร สักแต่ให้คนสนิทอะไรส่วนมากไม่ได้มาสักอิเล็กเคคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย แล้วขากลับมาเนี่ย ผมก็กลับเข้ามาแล้วตัวชงตัวฉี่ผมม่วง เจ้าหน้าที่ก็บอกรอบหน้าไม่ดากลับบ้านนั่นแหละละจุดเกิดเหตุที่ทำให้ผมเกเร เนี่ยแหละครับเจอฉี่ม่วงขากลับเข้ามาอยากลากลับบ้านสี่วัน เจ้าหน้าที่ก็ล็อกชื่อไปแล้วมึงไม่ได้ลากลับบ้านเพราะไม่ยอมเอามาฝากเจ้าหน้าที่ด้วยครูโกครูโกเนี่ยครูโกฟังอยู่นะเจ้าหน้าที่ชื่อครูโก ผมจำได้หมดอะโกหนองปือกูโกหนองปือ โอ้โหโทษด้วยครูโกถ้าฟังอยู่นะ เข้าเรื่องกันเลย และเด็กตู้ผมโดนงัดได้เหตุเกิดอีกแล้วตู้ผมโดนงัด เหตุเกิดชนวนเลยมางัดเอาเลยจดหมายแฟนเก่าผมไปอะไรไป เอาจดหมายไปมันคิดว่ามียาซ่อนมั้งในนั้นคิดว่าจะตั้งไว้ซ่อนมั้งใครบ้าอย่าไปซ่อนในตู้ ผมเอ่ยชื่อเลยไอ้ตุ๊กแก มึงมางัดตู้กู มึงงัดเพื่ออะไรกูถามหน่อยเดี๋ยวเนี่ยกูอยากจะถามมึงเนี่ยถามออกผ่านสื่อไปเลยว่ามึงงัดตู้งัดตู้กูเพื่ออะไร ปึ้งจากนั้นเด็กมาบอกว่าไปตุ๊กแกผมให้เด็กบ้านนี่จับลากมาเลยซ้อม ถามมันดูได้เรื่องจริงว่า ผมไม่ฟันมันไม่อะไรเพราะผมไม่อยากต่อคดี ผมพูดตรงๆเลยผมติดคุกเนี่ยผมฉลาดผมฟันเด็กตายผมก็ฟันให้เสียฟอร์ม เพราะอะไรผมไม่อยากต่อคดีผมติดคุกเป็นผมติดแค่ปีกว่าเองผมไม่ได้เพื่อยีเละเคขาติดคุกต้องมีสมองใช้ความคิดไม่ใช่โหกูปะทะอย่างเดียว มีอะไรปะทะอย่างเดียวก็ติดนานเถอะติดวนเวียนไปเถอะไม่มีใครสนใจหรอกไม่มีใครเยินยอมหรอกใครติดคุกใครออกไวนี่ใครฉลาดเนี่ยเออเรียนรู้ด้วยไวเออคือคนเก่งใครติดซ้ำติดซากนี่คือคนโง่ไม่ได้คนเก่ง นะเดี๋ยวพูดจริงผมติดแค่ครั้งเดียว แล้วอีกครั้งหนึ่งแค่หนีศาลธัญญะนอกนั้นไม่เคยติดชีวิตแล้วไม่เคยโดนคดียาด้วยพูดได้เลยพูดได้เต็มปากด้วย ผมโดนคดีร่วมปล้นครับไม่ได้โดนคดียาไม่ต้องว่าโอ้โห ลามงลามาผมร่วมปล้นครับคดีจิโก้ครับสมัยก่อน แล้วไม่ต้องถามนะว่ากี่ปล้น โอเคครับเข้าเรื่องเลยไอ้ตุ๊กแกมางัดตู้ผม มางัดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นนะผมก็ให้เด็กรถฟอร์มไปไปเล่นไปอะไรมันโดนมันรู้มันเข้าใจมันก็จำผมได้ คนดังกันละครั้งหนึ่งผมไม่ได้อะไรนะ เรื่องมันก็คืออดีตอดีตก็คืออดีต รู้กันอยู่ของแบบนี้ แล้วจากนั้นนะผมก็โดนย้ายมาวัยหนุ่ม เข้ามาวันแรกเลยคิดว่าจะได้อยู่แดนสามแดนเดิม มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับ ผมเข้ามาเนี่ยผมย้ายกลับเข้าไปเลยย้ายไปอยู่แดนสองโอ้โห ไม่รู้จักใคร ตอนนี้แดนสองมีคนมาเจอน่าจะเจอโบ๊ทด้วยแดนสองเนี่ย ไม่รู้แอลอยู่ปะนะนี่จำไม่ค่อยได้เรื่องมันยี่สิบปีมาแล้วแดนสอง ประมาณสี่แปดอะแดนสองผมกลับไปอะพศสี่แปดอะ ผมกลับไปผมไม่อยู่กับใครป๋องแป่งนะตอนนั้นเขาจะใช้ป๋องแป่งโอรสนะพี่แป่งนะไม่รู้ใช่ป่ะนะถ้าผมจำได้เขาเรียกป๋องแป่งอะแต่ผมไม่รู้อยู่แก๊งโอรสหรือเปล่านะคนชื่อป๋องแป่งอะ เขาว่าเด็กฝั่งทนนะคนชื่อป๋องแป่งเนี่ย แต่ผมนอนเนี่ยอยู่ห้องเดียวกับต้องอาปาเช่ที่สักอาปาเช่เนี่ยนอนใส่ตัวอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวเล่าต่อไป อี พี ต่อไปครับ อี พี สุดท้ายแล้วครับจบแล้วก็เดี๋ยวมี อี พี พิเศษให้ครับเรื่องฮาๆสนุกสนุกในคุกครับ ไม่ต้องลาม่าอะไรนะเรื่อง ที่แล้วมามันเป็นอดีตวัยรุ่นเว้ยเพื่อนฝูงกันทั้งนั้น โอเคครับรู้เรื่องครับสวัสดีครับ